มาแล้วสินะโกเคทซึ ยู อาร์ นำพาความน่าสะพรึงกลัว ปีศาจที่ได้รับพรจากกลุ่มดาวปีศาจวาฬทะเล มีเหรอ สายฟรีอย่างเราจะไม่จัด จะเกลือไหม ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ C นะครับทุกคนนะก็ตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์หลักของเราคือเซิร์ฟเวอร์ห้าสามศูนย์นะครับทุกคนก็มันมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะวันนี้ก็เป็นกิจกรรมเออฤดูกีฬานะครับทุกคนผมขอส่องหน่อยดิ ว่ามันใช้กระป๋องม่วงหรืออะไรเอ่ยขอดูหน่อยดิ เหมือนกิจกรรมนี้จะเคยเข้ามาแล้วหรือเปล่าเฮ้ยคุ้นๆจัง คุ้นๆว่าเคยเข้าฟึบใช้กระป๋องม่วงจริงครับทุกคนนะตรงนี้นะก็น่าจะมา สี่พัน ป๋องนะ <laughs> ก็ดองกันไปหวดกันไปนะครับทุกคนเนี่ยขอดูของรางวัลหน่อยดิ ของรางวัลตรงนี้เออแต่ละชั้นโอ้โหสามร้อยครั้งได้ประมาณนี้ ฟึบแม่งเหมือนเอามาแจกตัวแดงแล้วนะ ไหนดูรางวัลดิโอ้โห เฮ้ยทำไมรางวัลมันไม่ค่อยไม่ค่อยเฟี้ยวเลยว่ะทุกคน ไหนดูตรงนี้ดิและอันดับได้อะไร คะแนนถึงโอ้ยได้ของแต่ละอย่าง ก็ไม่ค่อยดีมากว่ะทุกคนแต่อันดับรวมนี่ดีอยู่นะ อันดับรวมนี่ดีอยู่นะ ไหนขอส่องไหนขอส่องไหนขอส่องหน่อยอันนี้ท้าทายสุดขีด ก็ตีบอสไปเป็นธรรมดานะ มีอะไรอีกไหมเออตรงนี้ไหนดูรางวัลดิ ก็ไม่มีอะไรรางวัลนะโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันนะครับทุกคนกิจกรรมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปสุ่มโกเคสึ ยู อาร์ ก่อนเลยละกันนะครับทุกคนฟลิปรับของเมื่อวานก่อนเมื่อวานไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับทุกคนพอดีไม่สบายผมบอกก่อนนะแล้วก็วันนี้ผมขอปิดรับคิวรับเล่นนะครับทุกคนเพราะว่าไม่สบายจริงๆนะครับผมน่าจะขอพักมาสองวันนะครับผมตรงนี้นะบอกทุกคนก่อนนะไหนขอดูได้มีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่หรือเปล่า ก็เป็นสุ่มอัญเชิญโกเคสึ ยู อาร์ ตรงนี้ ไม่น่ามีเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหวดกันเลยทุกคนตอนนี้เรามีตั๋วทั้งหมดสี่ร้อยเจ็ดสิบสองใบนะก็ฟึบไปก่อนเดี๋ยวขอดู rate up มันนิดหน่อยนะ rate up กิจกรรมตั๋วแดงนะ ว่าแจกเป็นตัวอะไรนะตอนนี้แจกเป็นซัมบี้แมนโกลีบาสวินจักรกลว่ะ และปลุกตื่นวัคซีนแมนว่ะทุกคนนะ ปลุกตื่นวัคซีนแมนคือตัวอะไรวะ อัศวินจักรกลและปลุกตื่นวัคซีนแมนคือวัคซีนแมนร่างสองเหรอ เฮ้ยน่าสนใจนะอัศวินจักรกลน่าสนใจนะเพราะผมไม่มีปะ ผมขอส่องก่อนผมไม่มีปะ เออผมน่าจะเก็บตั๋วทันพอดีนะ อัศวินจักรกลเฮ้ยผมมีแล้วดิทุกคน ไม่น่าจะเอานะกิจกรรมนี้น่าจะข้ามไปนะ โอเคเดี๋ยวเปิดตั๋วม่วงก่อนแล้วกันทุกคนใบหนึ่งไปครับผม ตั๋วม่วงใบหนึ่งฟึบเปิดไป ขอลูกแก้วไฟประกายแสง ยังยังไม่ออก ยังไม่ออกโอเคไม่เป็นไรครับผมมาเราขั้นดวงไปแล้วครับทุกคนเราจะเอาจริงกันแล้วเราเอาจริงกันแล้วทุกคนนะสิบใบแรกไปเลยครับผมโกเคเสื้อยังไง สิบใบแรกฟึบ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  อ่ะเธอ กดอีกสักสิบใบดิ
มา
อ่ะ จัดเลย
ไปเลย
ไปเลย ฟึบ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 
โอ้โห เงียบกริบ
ยี่สิบใบยังเงียบกริบทุกคน สามสิบใบครับผมฟึบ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  เงียบกริบทุกคน สี่สิบใบ ขอลุ้นหน่อยตรงนี้สี่สิบใบขอลุ้นหน่อยครับทุกคน ขอลุ้นหน่อย ฟลิปมาขอดวงดีได้ปะ สี่สิบใบ ยังไง ยังไงโอ้โหไม่สีทองเลย สี่สิบใบ โอ้โหแย่มากแย่มาก สี่สิบใบครับผม โอ้โหห้าสิบใบครับผมกดข้ามนะ สุดกดข้าม ฟึบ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 อ่ะหกสิบใบมีโอกาสออกแล้วเดี๋ยวผมจะให้ข้าวหอมเคเคกดนะ อ่ะหกสิบใบ
มา
จัดเลย มีโอกาสออกนะตรงนี้นะ มีโอกาสออกผมบอกเลย เฮ้ย เฮ้ย โกเคเซีย ลูกแก้วมาแล้วทุกคนหกสิบใบ เอาว่ะผมบอกเลยว่าผมไม่การันตีนะครับทุกคนงานนี้นะเดี๋ยวผมเอาแลกกล่องหินนี้ก่อนทุกคนหินพัฒนาก่อนนะ เฮ้ยหกสิบใบ
เอาเรื่องปะ เอาเรื่องปะ
เท่ากับผมขาดลูกแก้วแค่ลูกเดียวนะครับทุกคนในร้อยยี่สิบใบนี้นะ ผมซัดไปก่อนเลยครับทุกคนร้อยยี่สิบใบนี้นะอีกหกสิบใบพอ เฮ้ยโอ้โหร่างแรกมาเป็นแบบนี้นี่เองไม่ใช่ร่างแรกเวนเอ้ยจากว่าเด็ก มาทำไม เฮ้ยโอ้โหโกเคเซีย โอ้โหเอาเรื่องจัดทุกคน ไป ไป กดไปเลย ฟึบฟึบผมกดไปกี่ใบแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอดูดิ การันตีร้อยยี่สิบครั้งยัง ยังครับทุกคนอีกสามสิบครั้งนะอ่ะผมจะให้เข้าของ เค เค กดนะสามสิบครั้งนี้อ่ะ จัดเลยครับ
ไปครับ
เอ้าเธอกดทีละใบทำไมอ่ะ
เอา เหรอ
เออ ไม่เป็นไร
ตาฝาดตาฝาดอ่ะ
เดี๋ยวพี่กดให้ก็ได้ทีละใบ
เอากดไปก่อนใช่ปะ
ใช่ใช่
โอเค
โอเค ฟึบไปไปที่สอง ใบที่สามผม แล้วก็ใบที่สี่กดรัวๆทุกคนตรงนี้ แล้วก็ใบที่ห้าครับผมไปกันเลย ยาวๆโกเคเซียใบที่หก เอาเรื่องจัดทุกคน ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่เก้าครับผม ไม่มีออกเลยทุกคน ใบที่สิบฟึบโอ้โหแม่งม่วงเบิ้ล ไม่มีฉันอยู่ก็ไม่ไหวจริงๆสินะฟูบุกี้ โอเคทุกคนอีกสองเปิดสุดท้ายนะสองเปิดสุดท้ายอยากได้หินอีกสักลูกหนึ่ง สองเปิดสุดท้าย
นี่
สิบใบนั่นแหละ
บาย
ฟึบยังไง ยังไง
จะมาไหม
ฟึบฟึบอืมเปิดทุกคน ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
อ่ะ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 
ลุ้นหน่อยขอลูกแก้วขอลูกแก้ว ขอลูกเอ้ยขอหินขอหินขอหิน
เอาไหนสรุปเอาไหน
เอาหินเอาหิน เอาหินหิน หินโกเคเซียหิน หินไหม โอเคหินมาทุกคนทำให้ผลเหลือหินในการไปทำตัวละครอื่นอีกนะครับผมตรงนี้นะ
ใครเป็นคนใครเป็นคนกด
โอ้โหร้อยยี่สิบใบพาร์ทหนึ่ง
ฮะ ใครเป็นคนกด
ข้าวหอมเคเค
ถึงไหม
ตึงจัดทุกคนผมไม่ต้องใช้หินตรงลูกแก้วของตรงนี้เลยนะในกล่องเลือกของผมนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเก็บตรงนี้ไว้ให้แฟลชประกายแสงได้นะครับทุกคน โอ้โหผมโดนไปทั้งหมดร้อยยี่สิบใบพาร์ทหนึ่งครับผม เอาเรื่องมาก เอาเรื่องมากจริง โอ้โหขอเคปหน่อยนะร้อยยี่สิบใบพาร์ทหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปปลุกตื่นกันเลยแต่ผมไม่มีโกกสิ เอส อาร์ บวกนะครับทุกคนมันก็เลยทำให้พลังอาจจะแบบขึ้นไม่เยอะนะครับผมแต่ร้อยยี่สิบใบได้มาก็คุ้มมาก ตรงนี้โอ้โห เอาเรื่องว่ะเดือนนี้ดวงดีว่ะ เดือนนี้ดวงดีว่ะทุกคนฟึบเดี๋ยวมีเปิดใน ไอ ดี พี่แดนกันต่อนะครับทุกคนแต่ ไอ ดี เราดวงดีไปแล้ว โอ้โหโกเคเซียมา ทุบไปโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องโอเคโกเคซึ ยู อาร์ นะครับทุกคนตรงนี้ ก็เอาเรื่องจัดตัวมันอยู่ไหนเดี๋ยวผมเอาตัวมันเข้าทีมมาแทนซุยริวก่อนแล้วกันทุกคนตอนนี้พลังก็อยู่ที่ห้าล้านนะครับทุกคนสำหรับโกเคซึผมนะเดี๋ยวผมเอา เอาไอเดีย เออผมว่าผมจะย่อยว่ะ ผมไม่ได้ไอ้นี่ไว้อะดิ ผมไม่ได้ไอ้นี่ไว้ดิผมว่าผมจะย่อยว่ะ แล้วผมย่อยเกลวินได้ปะ ขอดูก่อนนะแต่ถ้าผมใส่ทีมนั้นมันจะดีกว่า เดี๋ยวผมเอาไปใส่ทีมแล้วกันทุกคนแต่ตอนนี้เพชรผมหมด เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมปั้นมันธรรมดาก่อนนะสำหรับโกเคซึนะ อ่าเดี๋ยวผมปั้นมันธรรมดาแบบว่าไม่ใส่ของอะไรก่อนเดี๋ยวผมเอาของเมทัลไนท์มันโยกมาให้มันนะครับทุกคน ตรงนี้ มาครับผม เอาของเมทัลไนท์โยกมาใส่ พลังเพิ่มเท่าไหร่แสนเจ็ด ตรงนี้เพิ่มไม่ค่อยเยอะครับผมแสนเก้า ต่อไปฟึบอีกสองแสนหกครับทุกคนพลังเพิ่มมาหกล้านหกแสนแล้วนะครับทุกคนสำหรับโกเคเซียนะแล้วก็อัพตรงนี้ไปเลยครับผมฟึบ ใช้มาเท่าไหร่อ่ะโอ้โหใช้เยอะอยู่นะอัพตรงนี้ก่อนแล้วกันอัพตรงนี้ก่อนแล้วกันทุกคนอัพเน้นโจมตีให้มันก่อนแล้วกัน สำหรับโกเคเซียนะโอเคสองล้านสี่ครับผมพลังเพิ่มมาอีกเท่าไหร่อ่ะแสนหนึ่งปะ แสนหนึ่งโอเค อัพไปอัพดาวไปโอเคเจ็ดหมื่นอีกสองหมื่นครับทุกคนขอขออัพตามาหน่อยนะครับฟึบมาห้าหมื่นฟึบไม่มีตราให้อัพเลย ตรงนี้เอา ของที่ใส่ให้เมทัลไนท์ตัวไหนให้เมทัลไนท์อยู่ นี่มาแล้วกัน คุณสมบัติอัพปลุกตื่นฟ้าเฮ้ยอันนี้ใส่มาก่อนแล้วก็อันไหนให้เมทัลไนท์อยู่ ขอดูก่อนนะตัวไหนให้เมทัลไนท์อยู่ มีทัลไนท์ด้วงนะโอเค ไปฟึบปึ๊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 บอันนี้ตัวละครที่หนึ่งอัพดาวนะครับทุกคนหน้ากากหวาน อัพดาวให้หน้ากากหวานกัน หน้ากากหวาน หน้ากากหวานอยู่ไหนเอ่ย หน้ากากหวาน โอเค อัพดาวไปเลย หนึ่งดาว โอเคครับผม มา อัพกันต่อ อัพกันต่อ ให้โกกสินะ น่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านนะตอนนี้ ฟลิป โอเค ไปได้ปะสวยครับผม ตรงนี้ผมวางไปเลย วางของตัวอะไรเดีย วางของ จี โฟร์ แล้วกันนะ เฮ้ยพลังทีมมันจะตกว่าผมเอาของ จี โฟร์ มาเนี่ย อืม พลังทีมมันจะตกปะวะทุกคน ไม่เป็นไรหรอก ตรงนี้ แล้วตรงนี้เอาของ เอา จี โฟร์ มาใส่เลย โอเค เอาไปสนับสนุนที่หนึ่ง อัพไอเทม โบโลนร่างแรก อัพไอเทมไป ฟึบ ต้องเรียงของกันใหม่หน่อยนึงนะครับผมตรงนี้ โกเคเซีย ฟลิป อัพกันไป ไอเทมเฉพาะสารแล้วตอนนี้เจ็ดล้านหนึ่งครับทุกคน ใส่กาบัฟกันหน่อยแล้วกัน กาบัฟก็เอาของ ล่างนี้มาเลย ที่เราเตรียมมาให้นะ เหลือเงินในหกแสนเราจะอัพมันได้หรือเปล่านะ วันนี้ น่าจะถึงสิบล้านหรือเปล่านะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรให้มันว่านะ เพิ่มอีกห้าแสน สองแสน ตรงนี้เพิ่มอีกหกแสนครับทุกคน ตอนนี้แปดล้านห้าแล้ว สำหรับโกเคซี่ตอนนี้นะ แปดล้านห้าแล้ว อัพดาวหน่อยหนึ่งแล้วกัน โอเค สามดาวครับผม อัพทะลวงหน่อย ปึ๊บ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  ปลดไป ปลดไป อัพไป ตรงนี้อัพไปทุกคน ห้าสิบ กดไปเลย กดไปเลย ไม่รู้เงินจะพอหรือเปล่านะ ตรงนี้ ฟึบ พลังอยู่ที่แปดล้านเจ็ดแล้วครับ ปึ๊บ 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 โอเค ปึ๊บ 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 ฟึบ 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 โอเคครับผม อือหือ เอาเรื่องโกเคสิเรา ไหนดูดิ อ่ะ ปลดไป ทีละแสนตรงนี้ ปลดไป ปลดให้หมดทักษะ ปลดให้หมดทักษะ ใส่อะไรดี ตรงนี้จะทำดาบพันลวงไว้ผมใส่ไปเลย ตรงนี้ก็ใส่นี่ไป กระดูกหักสีทอง แล้วตรงนี้มีเวลหกเป็น ตาอันติผม พลังเก้าล้านห้าครับทุกคน เอาเรื่องวะ อ๋อต้องปลดล็อกสี่ดาวก่อนตรงนี้ ก็ไว้ก่อนแล้วกัน เก้าล้านห้าครับผม อัพไป ไม่รู้ขึ้นถึงสิบล้านหรือเปล่านะวันนี้นะ เก้าล้านห้าแล้ว น่าจะไม่ถึงสิบล้านทุกคนวันแรก เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันใช้ มันต้อง มันต้องสี่ดาวก่อนอ่ะ มันถึงจะปลดไอ้ทักษะขั้นสูงได้อ่ะ ซึ่งผมยังไม่สี่ดาวนะ ผมก็เลยยังไม่ได้ปลดนะ ตอนนี้น่าจะประมาณเก้าล้านหก เก้าล้านเจ็ดนะครับผม เดี๋ยวผมอัพปกติต่อ โอเค น่าจะเก้าล้านหก เก้าล้านเจ็ด เก้าล้านแปดประมาณนี้นะครับทุกคนไม่ถึงสิบล้านอ่ะ ผมจะพยายามอัดให้มันถึงสิบล้านอยู่นะ เดี๋ยวดูกัน แลกมาก่อน ขอไปแลกเงินกัน ฟึบ ฟึบ แล้วก็ไปทำตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ฝึกขั้นพิเศษ โอเค เฮียไฟเฟรม ออกไปก่อนเลยลูก เอาโกเคซี่เข้ามาฝึกก่อนเลย สามดาว ไปผมไวจัดโกเคทซึเรา โอเค ฟึบไป โอ้ได้สิบมาเศษเดียวเองไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกดอีกครั้งนึง อันนี้อัพปลุกตื่นไปก่อนครับผม เพิ่มอีกสี่พัน อัพไปแต่ที่สำคัญอยู่ตรงนี้ผมเพิ่มอีกหกพันปึ๊บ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 โอเค กดไป นะครับต่อ น่าจะเก้าล้านเจ็ดคน คิดว่า ดูกันไปตรงนี้ ดูปั้นกันไปยาวๆนะ โกเคเซียวันแรก เพชรผมหมดหลักๆอ่ะ ฟึบ ฟึบห้าพันเก้าล้านเจ็ดประมาณเก้าล้านแปดได้นะครับจากที่ผมคำนวณดูนะ โอเค ได้ไหมขึ้นได้ปะ โอเคขึ้นอีก โอเคครับผมตรงนี้ก็ได้พลังเพิ่มอีกนะ เก้าล้านแปดได้ทุกคน เพิ่มทีละห้าพัน ขออัพกันไปรัวๆครับตรงนี้ แลกมามีเยอะมีเยอะไม่ต้องห่วง ฟึบห้าพันแปด อ๋อเพิ่มอีกครับผม ไปต่อ โอเค เก้าล้านเจ็ด อัพไปต่อจะเก้าล้านแปดแล้วครับทุกคน มีสิทธิ์เก้าล้านเก้าอ่ะ มีสิทธิ์เก้าล้านเก้าอ่ะ อาจจะถึงนะ อาจถึงวะ อาจถึงอาจถึงอาจถึง เก้าล้านเก้าชัวร์ ไป ไปต่อ ไปต่อ เก้าล้านแปดแสนห้าหมื่นแล้วครับทุกคนตรงนี้เขาดาวเลย เก้าล้านเก้าแน่นอน โอเค อัพไปต่อ อัพไปต่อ โหไม่พอ ไม่พออีกเหรอ แลกมาอีก เรามีล้นๆน่ะตรงเนี้ย เรามีล้นๆน่ะทุกคน เดี๋ยวผมมารีวิวตัวละครหลักๆมันคลิปหน้านะครับทุกคน ว่ามันอยู่ในทีมเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนนะ สำหรับโกเคสึนะ คนนี้สี่ร้อยน้อยละ ประมาณนี้ครับทุกคนเก้าล้านเก้าแสนนะครับทุกคนสำหรับโกเคสึวันแรกนะใน ไอ ดี ของผมนะครับทุกคนนะก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันทุกคนว่าโกเคสึเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนนะถ้าอยู่ในทีมของผมนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ